ฉันมักจะฝันอยู่บ่อยๆ ว่าฉันอยู่ท่ามกลางสายตาของผู้คน และมีชายหนุ่มที่แอบรักมาหลายปีอยู่คนหนึ่ง ฉันพยายามดูแลเขาอย่างดีทุกวัน ฉันมีอะไรจะบอก ฉันได้รับเสนอชื่อเข้าประกวดอีกแล้ว เล่นไวโอลินเพื่อเขา บทเพลงวันนี้ คุณชอบไหม ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปแบบไหนฉันก็ชอบหมด แต่ว่าเมื่อไหร่คุณจะฟื้นขึ้นมาสักที แต่ความจริงแล้ว ฉันเล่นไวโอลินไม่เป็น แม้แต่ผู้ชายคนนั้นเป็นใครฉันก็ไม่รู้เลย แต่ว่ามันไม่สำคัญแล้ว ข้างกายฉันตอนนี้มีคนที่รักมากอยู่แล้ว
ลงมา
อาชิระกลับมาแล้ว ฉันกับอาชิระเจอกันเมื่อ3 ปีก่อน เพราะ one night stand ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ฉันเลยกลายเป็นภรรยาของเขา ฉันรักเขา ดูแลเขาใส่ใจทุกรายละเอียด แต่อาชิระกลับคิดว่าฉันวางยาเขา แต่งงานกันมา3 ปี ระหว่างเราเหมือนมีภูเขาน้ำแข็งที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ตลอด ฉันคิดว่าขอแค่ฉันทำตัวดีๆ ยอมตามใจทุกเรื่องจะแก้ไขความเข้าใจผิดได้ และได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นและมากขึ้นอีกหน่อย จนกระทั่ง ผู้ชายที่นอกใจ เหมือนจะมีโทรศัพท์2 เครื่องกันหมด คุณอาชิระ ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิด ฉันรู้จักผู้หญิงคนนี้ ผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตอาชิระไว้ ทานใส 3 ปีก่อน ตอนที่ฉันรู้จักอาชิระ ระหว่างเราก็มีทานใสขั้นกลางอยู่แล้ว ได้ยินมาว่า ถ้าไม่ใช่เพราะฉันมีสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนกับอาชิระโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอก็ควรได้เป็นภรรยาของเขา
ดูพอแล้วหรือยัง
ฉัน สิ่งที่น่าเศร้ากว่าการได้รู้ว่าสามีนอกใจก็คือ ฉันไม่กล้าแม้แต่จะเอาเรื่อง ฉันชินกับการต้องอยู่ใต้เงาของทานใสแล้ว อาชิระ ฉันอยากคุยเรื่องหนึ่งกับคุณ
คนขับอยู่ข้างล่าง เธอมีเวลาแค่3 นาที
ค่ารักษาของพ่อฉันเดือนนี้ เขา
เดือนละ500,000กลัวฉันให้ไม่ครบเหรอ
ไม่ใช่นะ
เพียงขวัญ เพราะตอนนั้นเธอวางยาฉัน จนเกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นเธอถึงได้เป็นภรรยาฉัน500,000เป็นราคาที่เธอจะขายได้แล้ว ฉันขอเตือนเธอให้รู้จักวางตัว ความอดทนฉันมีจำกัด
ฉันอธิบายไปแล้วไงว่าตอนนั้นฉันไม่ได้ทำ
หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวก่อนอาชิระ ฉันอยากออกไปทำงาน
อยู่บ้านเป็นคุณผู้หญิงเต็มตัวไม่ดีตรงไหนล่ะ มีคนคอยรับใช้ เธอมีอะไรไม่พอใจเหรอ งานไม่เหมาะกับเธอหรอก
ฉันไม่กลัวลำบาก
งั้นเหรอ ไปจากบ้านเลิศวงเธอจะทำอะไรได้ อีกอย่างตระกูลเราไม่ต้องการผู้หญิงที่ชอบออกหน้าออกตา จริงสิ อย่าลืมกินยาด้วย ไม่งั้นเธอจะรู้ดีว่าเป็นยังไง
ชีวิตแต่งงานครั้งนี้มีแค่เซ็กแต่ไม่มีความรัก เขาไม่ยอมให้ฉันมีลูกของเขาด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่นอนด้วยกันก็ต้องกินยาตลอด เพียงขวัญ เธอรักเขามา3 ปีเต็ม ในสายตาเขา กลับเป็นแค่ดอกกาฝากที่ไม่มีอะไรดี ชีวิตแต่งงานที่ไร้ความรัก กลายเป็นกรงที่ขังเธอไว้ ถึงเวลาต้องตาสว่างสักที
เอลล่านักไวโอลินอัจฉริยะที่รัฐบาลฝึกฝนอย่างลับๆได้หายตัวไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ3 ปีก่อน สมาชิกอาวุโสสมาคมไวโอลินนานาชาติศาสตราจารย์วิชิตประกาศตามหาทั่ว
ฉันเองก็ประสบอุบัติเหตุเมื่อ3 ปีก่อน และสูญเสียความทรงจำไปช่วง10 ปีเหมือนกัน ถึงแม้จะไม่รู้จักนักไวโอลินคนนี้ แต่ก็ถือว่าเข้าใจกันว่ามีชะตาคล้ายกัน ฮัลโหลค่ะณสุภา ขวัญ พ่อเธอเกิดเรื่องแล้วมาโรงพยาบาลด่วนเลย อะไรนะคะ ขวัญ พี่ชายเธอพัวพันในคดีทางการเงิน ได้ยินว่าถูกตัดสินจำคุกอย่างน้อย10 ปีพอพ่อเธอรู้เรื่องก็ช็อกมากคุมอารมณ์ไม่อยู่เส้นเลือดในสมองแตกเฉียบพลัน เธอเป็นภรรยาของอาชิระต้องขอให้อาชิระช่วยพวกเรานะ อาชิระรับสายสิ ฮัลโหลอาชิระฉันเองนะ
จะขอเงินอีกแล้วเหรอ
ใช่
กะแล้วเพียงขวัญ นอกจากเรื่องเงินเธอพูดอย่างอื่นเป็นบ้างไหมฮะ ฉันบอกหลายครั้งแล้วไงเรื่องแบบนี้ ติดต่อเลขาพิชาก็ได้
ฉัน
CEO ของเลิศวงฟาร์มาซูติคอลกรุ๊ปเหมาร้านอาหารริมทะเล และจุดดอกไม้ไฟชุดใหญ่เพื่อแลกกับรอยยิ้มของคนรัก
เพียงขวัญ ฟังอยู่หรือเปล่า
คุณอาชิระ ดอกไม้ไฟสวยจัง ฉันชอบมากเลยค่ะ
อาชิระ ตอนนี้คุณอยู่ไหน
ฉันยุ่งอยู่ ไม่มีอะไรฉันวางแล้วนะ ติดต่อเลขาพิชาก็พอ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เธอชอบก็ดีแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะ
ที่แท้เขาก็มีด้านที่อ่อนโยนขนาดนี้อยู่เหมือนกัน แค่ไม่ได้มีให้ฉันก็เท่านั้นเอง ขวัญ ติดต่ออาชิระได้หรือยัง ตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวที่ช่วยเราได้ เขาไปอยู่กับทานสายอีกแล้วเหรอ ขวัญ เธอไม่ต้องกังวลนะน้าได้ยินมาว่าหล่อนคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตไว้ ตอนนั้นอาชิระสลบไป หล่อนเป็นคนเล่นไวโอลิน แล้วคอยดูแลเขาเลยทำให้เขาฟื้นขึ้นมาได้ จะเอาใจใส่บ้างก็ไม่แปลกหรอก ที่แท้ในตอนนั้น ท่านใส่คือคนเล่นไวโอลิน ปลุกให้อาชิระฟื้นขึ้นมา ใช่น้าน่าจะเคยบอกเธอไปแล้ว เพราะว่าเรื่องนี้แหละ เขาถึงได้ทำดีกับหล่อนมาตลอด ฉันนี่มันโง่จริงๆ ที่ท่านไปคิดว่าความฝันนั้นจะเป็นกับตัวเองซะได้ ตอนนี้พอมาคิดดูแล้ว ที่ฉันฝันแบบนี้ คงเพราะอิจฉาทานใสสินะ ขวัญ เวลานี้จะทะเลาะกับอาชิระไม่ได้นะ ต้องนึกถึงส่วนรวม ฉันก็แค่ภรรยาที่ไม่ถูกรัก เป็นภรรยาแค่ในนาม ฉันไม่มีสิทธิ์โวยวายเลยด้วยซ้ำ ขวัญ ช่วยพ่อของเธอสำคัญที่สุดนะ ได้ค่ะ จุดดอกไม้ไฟเยอะขนาดนี้ คงใช้เงินไปเยอะเลยสินะ ฮัลโหล เลขาพิชา
จะขอเงินเหรอ คุณผู้หญิง เกินไปแล้วมั้งคะ
ฉันคุยกับอาชิระมาแล้ว
งั้นเหรอคะ แต่ฉันไม่ได้รับแจ้งอะไรเลยนะคะ คุณควรจะเขียนคำร้องให้คุณอาชิระเซ็นอนุมัติให้ก่อนนะคะ เหมือนพวกเครื่องประดับที่คุณใส่อยู่นั่นแหละค่ะ นอกจากแหวนแต่งงานวงนั้น ก็ต้องลงทะเบียนก่อนถึงจะใช้ได้ คุณผู้หญิง สิ่งที่ฉันจะสื่อ คุณเข้าใจใช่ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล เข้าใจสิ ยังจะไม่เข้าใจอะไรอีกล่ะ อาชิระยอมจ่ายหลักล้านเพื่อจุดดอกไม้ไฟเพื่อรอยยิ้มของคนที่รัก แต่แค่ค่ารักษาพ่อตา แค่แสนกว่าบาทก็ยังไม่ยอมจ่าย คุณผู้หญิงตระกูลเลิศวงแค่ในนามอย่างฉันช่างน่าสมเพชจริงๆแต่งงานมา3 ปี เพื่อที่จะได้เป็นคุณผู้หญิงตระกูลเลิศวงที่สมบูรณ์แบบฉันกลับใช้ชีวิตอย่างดอกกาฝากที่ต้องอาศัยอาชิระในการมีชีวิตอยู่
อย่าลืมกินยาด้วย
ไม่เคยมีชื่อฉันอยู่ในนั้น เงินทุกอย่างที่ฉันใช้ เครื่องประดับทุกชิ้นที่ได้มาต้องรายงานผ่านเลขาของเขา สิ่งเดียวที่ฉันไม่ต้องขออนุมัติ ก็เหลือแค่แหวนแต่งงานวงนี้เท่านั้น น้าสุภา เอาแหวนไปขายนะคะขวัญเธอบ้าไปแล้วเหรอ ฉันไม่ได้บ้าค่ะ ฉันไม่เคยมีสติเท่านี้มาก่อน ในเมื่อเขาไม่ใช่ที่พึ่งของฉัน แล้วทำไมฉันต้องเป็นดอกกาฝากที่คอยพึ่งพิงคนอื่นฉันจะหย่ากับอาชิระ
คุณผู้ชายรักสะอาด มีแค่คุณผู้หญิงเท่านั้นที่ช่วยเก็บของเขาได้
คุณผู้หญิงอยู่ไหน
อยู่ข้างบนครับคุณผู้ชาย ก่อนหน้านี้เกิดเรื่องขึ้นคุณพ่อคุณเพียงขวัญคุณไม่ถามสักคำคุณผู้หญิงเลยโกรธมากก็เลยเก็บของไม่หยุดเลยครับ ผมรู้สึกว่าผิดปกติ
ผิดปกติเหรอ เธอก็ชอบเก็บของอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง ไม่มีอะไรหรอก ได้ยินว่าอาการป่วยพ่อเธอดีขึ้นแล้วเหรอ
อืม
ก็ดีแล้ว ปกติเธอจะรับกระเป๋าเดินทางฉันไปจัดของทันที แต่วันนี้กลับไม่เข้ามา ถ้าไม่พอใจเลขาพิชชา ฉันสั่งสอนเขาให้แล้ว เขาไม่รู้ว่าพ่อเธอป่วย ฉันรู้มาจากพ่อบ้าน ฉันให้เขาไปหาเธอที่โรงพยาบาลทันที แต่กลับพบว่าอาการดีขึ้นแล้ว ทรงตัวแล้ว เธออย่าโทษเขาเลยนะ
ฉันกับอาชิระแต่งงานกันมา3 ปี ฉันรักเขามา3 ปี และถูกละเลย3 ปี ถ้าไม่ใช่เพราะคืนนั้น ถ้าไม่ได้เห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้ไฟ บางทีฉันอาจจะยังขังตัวเองไว้ในชีวิตแต่งงานที่ไร้ความรักนี้ไปอีกหลายปีก็ได้ แต่ฉันเห็นแล้วว่า ฉันหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้อีกแล้ว อาชิระ เราหย่ากันเถอะ
ทำไมล่ะ วันก่อนโวยวายอยากไปทำงาน ตอนนี้ก็จะหย่าอีก เธอเป็นผู้หญิงของตระกูลเลิศวงศ์มานานแล้ว เลยอยากออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเลย
ใช่
อยากออกไปดูไหมว่า ข้างนอกมีคนตั้งเท่าไหร่ทำงานล่วงเวลาอย่างหนักเพื่อเงินเดือนแค่15,000เธอเป็นคุณผู้หญิงอยู่ในวิลล่า 2,000 ตารางเมตร แล้วมีอะไรไม่พอใจอีกล่ะ
คุณผู้หญิงเหรอ มีคุณผู้หญิงที่ไหนเป็นอย่างฉันด้วยเหรอ คุณผู้หญิงบ้านไหนบ้าง เครื่องประดับทุกชิ้นที่ใช้ ยังต้องรายงานและต้องลงทะเบียน ผ่านเลขาของสามี มีคุณผู้หญิงบ้านไหนที่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ ต้องเขียนใบคำร้อง กับเลขาของสามีทุกครั้ง แม้แต่เงินออกจากบ้านไปเรียกรถก็ยังไม่มีเลย คุณบอกว่าฉันเป็นคุณผู้หญิงของเลิศวงศ์ คุณผู้หญิงของเลิศวงศ์ต้องอยู่แบบนี้เหรอ ใช่ ครอบครัวฉันตกอับแล้ว ในแต่ละเดือนคุณต้องให้เงินฉันใช้จ่ายเดือนละ500,000แต่ทุกครั้งที่ฉันรับเช็คมาจากคุณ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นแค่ข้อแลกเปลี่ยน เป็นแค่ของที่คุณมอบให้หลังระบายอารมณ์เสร็จ
นั่นเหรอที่เธอคิด ทำไม พอเล่นเบื่อแล้วก็เลยอยากไปเหรอ เธอคิดว่าหลังจากเธอไปจากฉันแล้วจะมีชีวิตแบบไหนกันน่ะ หืม
อาชิระ ปล่อยฉันนะ
แหวนแต่งงานของเรา
ขายไปแล้ว เพราะงั้นเราหย่ากันเถอะ
เพียงขวัญ
อาชิระ ปล่อยฉันนะ อาชิระ ปล่อยฉันไปสิ
ที่แท้โวยวายใส่ฉันมาตั้งนาน ก็เพราะทานใสนี่เอง เพียงขวัญ จริงใจหน่อยไม่ได้หรือไง ตอนนั้นเธอวางแผนสารพัดจะเป็นคุณผู้หญิงของตระกูลเลิศวงศ์ ทำไม ตอนนี้ไม่อยากเป็นแล้วเหรอ
ฉันอธิบายกับคุณไปแล้วว่านั่นเป็นแค่อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ คืนนั้นถ้าไม่ใช่เธอที่วางยาฉัน จนทำให้ฉันช่วยทานใสไว้ไม่ได้ ขาของเขาคงไม่พิการ ฉันคงไม่ถูกบังคับให้แต่งงานกับเธอนี่น่ะเหรออุบัติเหตุของเธอ
ปล่อยฉันนะ อาชิระ ไม่ได้
ไม่ได้เลย เธอพูดว่าไม่ได้ทุกครั้ง แต่มีครั้งไหนที่ไม่ได้จริงๆบ้างฮะ
อาชิระ 2-3 วันนี้ฉันไม่ได้กินยาเดี๋ยวจะท้องนะ
ดูเหมือนว่าช่วงนี้ เธอจะคิดอะไรเยอะแยะเลยนะ ฉันจะสั่งให้คน หาที่หมอที่เก่งที่สุดให้พ่อของเธอ ต่อไปถ้าเธอต้องการเงินก็มาขอฉัน เลขาพิชาก็จะไม่มาที่บ้านเราแล้ว ส่วนเรื่องเครื่องประดับ เธอก็เก็บไว้เองเถอะ ฉันจะอธิบายกับเขาเอง เพียงขวัญ ฉันยอมถอยแล้วนะ เธอก็ควรพอได้
คุณอาชิระถึงบ้านหรือยังคะ
ถึงแล้ว
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ โตขนาดนี้แล้ว แต่ปีนี้เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเลยค่ะ
เธอชอบก็ดีแล้ว
ฉันดูพยากรณ์อากาศมา เขาบอกว่าช่วงนี้ฝนจะตกหนัก พออากาศครึ้มทีไรขาของฉันก็ปวดทุกทีเลยค่ะ ถ้าคุณมาอยู่เป็นเพื่อนฉันได้ก็คงดีนะคะ
อาชิระ เมื่อกี้คุณพูดตั้งมากมายยอมตั้งหลายอย่าง แต่สิ่งที่คุณยอมไม่เคยมีทานใสอยู่ด้วยเลย คุณอยากขังฉันไว้กับตำแหน่งคุณผู้หญิงของตระกูลเลิศวงศ์ ตามใจทานใสไปตลอดทั้งชีวิต แต่ฉัน ไม่อยากถูกขังไว้ในชีวิตแต่งงานที่ไร้ความรักอีกแล้ว
ถ้าไม่สบาย ก็รีบพักผ่อนนะ เพียงขวัญ แยกเตียงนอนเหรอ เก่งนักนะ อืม
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม